ไปแล้วครับลูกพี่เนย์มาร์ครับ Here we go จบกับอัลฮิลาลที่ซาอุดิอาระเบียครับเตรียมตรวจร่างกายในวันนี้เลยสำหรับลูกพี่เนย์มาร์ครับไปรับทรัพย์ก้อนโตที่ซาอุดิโปรลีกนะครับ ตอนนี้โรมาโน่ Here we go เป็นที่เรียบร้อยครับว่าเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลคนนี้ได้ตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียนะครับในสัปดาห์นี้หลังกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราต้องบอกว่าเนย์มาร์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังจะเข้าตรวจร่างกายที่ปารีสในวันนี้นะครับก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันพุธแล้วสื่ออย่าง จี อี รายงานว่าเนย์มาร์ครับจะได้รับเงินราวๆ สามร้อยยี่สิบ ล้านยูโรในการย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียตลอดสัญญา สอง ปี และค่าตัวของเขาอยู่ที่ราวๆ เก้าสิบ ล้านยูโรตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น นะครับเนย์มาร์ยังมีสัญญากับ เปแอสเช จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เขาเลือกตัดสินใจย้ายออกจากทีมเพื่อที่จะไปรับเงินก้อนโตที่ซาอุดิโปรลีกนะครับสุดท้ายเนย์มาร์ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการย้ายแบบยืมตัวไปที่บาร์เซโลนาอดีตต้นสังกัดของเขาครับโดยมีออปชั่นในการซื้อขาดในปีหน้านะครับถือว่าสุดท้ายแล้วเนย์มาร์ไปลงเอยที่อัลฮิลาลนะซาอุดิอาระเบียนะครับไปรับเงินก้อนโตที่นู่นแล้วไปอยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็อีกหลายๆคนที่ไปเล่นที่ซาอุดิโปรลีกนะครับ หลังจากนี้ไปก็ขอให้ลูกพี่โชคดีนะสำหรับเนย์มาร์ครับ โอ้โหไปลุยที่ตะวันออกกลางเป็นอะไรที่สุดเซอร์ไพรส์เลยสำหรับแฟนบอลหลายๆคนนะครับแฟนคลับของเนย์มาร์